สวัสดีครับ ก็พบกับผมริวพัสกรในช่อง Sci-Fi สตอรี่ กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ทุกคนนะครับได้ดู Spider-Man No Way Home จบกันไปแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยคงมีความประทับใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยในเรื่องเนี่ยมีคนคนหนึ่งที่ถือว่าทำให้ผมเนี่ยเซอร์ไพรส์และประทับใจมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นทนายขั้นเทพคนนี้เลยครับ หรือว่าแมทธิว เมอร์ด็อกนั่นเองครับ ซึ่งหากใครที่เป็นแฟนคลับจากจักรวาล Marvel Netflix นะครับ ก็เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยคงจะเฮและดีใจไปตามๆกันไม่น้อยเลยนะครับ ที่ทนายตาบอดคนนี้ได้เข้าสู่ MCU อย่างเป็นทางการแล้วครับ ควบคู่กับการกลับมาของ Kingpin ในสัปดาห์ที่ไล่เลี่ยกัน ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยถึงตัวละครแมทธิว เมอร์ด็อกกับทุกคนนะครับว่าเขาจะมีบทบาทอะไรต่อไปในอนาคต เราจะมาพูดคุยกันสนุกๆและคาดเดากันนะครับ ซึ่งหากใครที่ไม่รู้จักทนายแมทธิว เมอร์ด็อกคนนี้นะครับ ผมก็จะขอเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆกันก่อนนะครับ ซึ่งสมัยเด็กนะครับแมทธิวเนี่ยได้ทำการช่วยเหลือชายแก่คนหนึ่งที่กำลังจะโดนรถชน เขาช่วยชายแก่คนนั้นได้สำเร็จนะครับ แต่รถคันนั้นที่บรรทุกสารเคมีมาเกิดพลิกคว่ำทำให้สารเคมีนั้นถูกสาดกระจายและกระเด็นเข้าตาของแมทธิวทำให้เขาตาบอดตั้งแต่ยังเด็กครับ แต่การตาบอดของเขาเนี่ยแหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประสาทสัมผัสด้านอื่นๆของเขาสามารถทำงานได้สูงขึ้นกว่าคนปกติ เขาเริ่มที่จะได้ยินเสียงที่ไกลออกไปหลายช่วงตึกได้ ได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจ หรือเสียงคนกระซิบกัน เขาสามารถรับรู้ถึงกลิ่นที่ไกลออกไปได้เช่นเดียวกัน และเมื่อเขาประสานประสาทสัมผัสทุกอย่างเข้าด้วยกัน มันจึงกลายเป็นวิธีใหม่ที่เขาใช้ในการมองเห็นแทนตานั่นเองครับ แถมพูดได้เลยว่าประสิทธิภาพนั้นดีกว่าการใช้ตาซะอีกครับ เพราะมันเหมือนกับว่าเขาสามารถมองเห็นทุกอย่างได้ 360 องศา ซึ่งพลังนี้ของเขาถูกเรียกว่า Radar Sense ซึ่งพลังนี้มันทำให้เขามีประสาทสัมผัสการรับรู้สิ่งต่างๆได้ไวกว่าคนอื่น จึงทำให้เขาสามารถจับก้อนอิฐที่ถูกปาเข้ามาได้อย่างว่องไว และนอกเหนือจากนี้แมทธิว เมอร์ด็อกนั้นเป็นทนายก็จริง แต่เขาก็มีชีวิตอีกด้านเช่นเดียวกับสไปเดอร์แมน ในสมัยเด็กแมทธิวนั้นมีอาจารย์ที่เล็งเห็นถึงความสามารถของเขาในด้านทักษะการต่อสู้ จึงนำพรสวรรค์ที่เขามีจากประสาทสัมผัสรับรู้ที่ยอดเยี่ยม มาทำการขัดเกลาควบคู่ไปกับทักษะการต่อสู้ ซึ่งอาจารย์ที่สอนเขามีชื่อว่าสติ๊ก ซึ่งสติ๊กนั้นก็ตาบอดแต่กำเนิดครับ เขาจึงรู้ดีว่าต้องสอนแมทธิวอย่างไร เมื่อแมทธิวโตขึ้นเขาก็ได้เลือกเดินทางในอาชีพทางด้านกฎหมาย เพื่อที่จะใช้กฎหมายจัดการกับพวกคนชั่วนั่นเองครับ แต่แล้วก็มาถึงจุดที่เขารู้ว่ากฎหมายนั้นใช้ไม่ได้กับคนชั่วทุกคน เขาจึงตัดสินใจที่จะรับบทเป็นศาลเตี้ยเพื่อที่จะไปกำราบคนชั่วด้วยตัวของเขาเอง นั่นก็คือการเป็น Daredevil นั่นเองครับ ซึ่งถือเป็นตัวตนอีกด้านของเขานั่นเอง แต่ในการไปไล่ตืบเหล่าร้ายของ Daredevil นั้นก็ถือว่าเขามีกฎของเขาว่าเขาจะไม่ฆ่าใครเด็ดขาด เพราะ Daredevil เชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะชั่วหรือเลวร้ายขนาดไหน ก็สมควรได้รับโอกาสในการแก้ตัวหรือไถ่บาปในสิ่งที่ตัวเองก่อขึ้น ซึ่งสุดท้าย Daredevil ก็มักจะปล่อยให้เหล่าร้ายถูกดำเนินการไปตามกฎหมายอยู่ดี ซึ่งมันก็น่าสนใจที่ว่า Marvel Studios จะนำเรื่องราวไหนของ Daredevil มาเล่นใน MCU ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเป็นซีรีส์ Echo เนื่องจากตัวละคร Echo หรือ Maya Lopez เป็นตัวละครที่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและซับซ้อนกับ Daredevil และ Kingpin นั้นก็มีความเกี่ยวข้องกับมายาอย่างที่ได้เห็นในซีรีส์ Hawkeye ซึ่งซีรีส์ Echo นั้นจึงเป็นเรื่องที่ดีครับที่จะเป็นตัวเชื่อมการมาเจอกันกับศัตรูคู่ฟัดคู่เหวี่ยงตลอดกาลอย่าง Daredevil และ Kingpin ซึ่งฟังดูเหมือนสองคนนี้จะมาแย่งซีน Echo ที่เป็นเจ้าของซีรีส์หรือเปล่า เราก็คงต้องมารอดูกันครับ แต่ผมคิดว่าซีรีส์คงยังสามารถทำในเรื่องของ Echo ให้น่าติดตามได้แน่นอนครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีเพียงซีรีส์ Echo ที่มีข่าวลือว่าทนายขั้นเทพคนนี้จะไปปรากฏตัว แต่มันยังลุกลามไปถึงซีรีส์ She-Hulk อีกด้วยครับ ซึ่งถ้าใครอยากไปพูดคุยถึงประเด็นที่ว่า Daredevil จะปรากฏตัวในซีรีส์ She-Hulk หรือไม่ สามารถตามมาพูดคุยได้ที่คลิปนี้เลยครับ สามารถจิ้มที่มุมขวาบนและเข้ามาพูดคุยกันเลย ซึ่งผมคิดว่า Daredevil ที่เข้ามาใน MCU เนี่ย ต้องมีการ buff จากฉบับซีรีส์ขึ้นมาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณและทุนสร้างต่างๆ ซึ่งเราก็ได้เห็น Kingpin มาแล้วคนหนึ่งนะครับว่าเขามีความโคตร buff ขนาดไหนเมื่อเทียบกับเวอร์ชั่นซีรีส์ใน Netflix นะครับ ซึ่งผมก็คงทำได้แค่รอดูว่า Marvel Studio จะทำทนายขั้นเทพออกมาได้เท่และเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหน ซึ่งผมบอกตรงนี้เลยว่าผมเป็นติ่ง Daredevil สุดๆ ถ้าใครติ่ง Daredevil เหมือนผม ก็สามารถส่งเสียงกันมาได้ในคอมเมนต์นะครับ ผมรออ่านทุกคอมเมนต์ครับ ซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างคาดหวังกับฉากแอคชั่นและฉากต่อสู้ของ Daredevil ใน MCU มาก คือตอนนี้เนี่ยแค่มาเป็นทนายรับอิดเฉยๆเนี่ยผมยังชักดิ้นชักงอในโรงหนังเลยนะ ซึ่งถ้าฉากเปิดตัวใส่ชุดเต็มยศเนี่ยในฉากจัดการกับเหล่าอาชญากรมาครั้งแรกใน MCU เมื่อไหร่ บอกได้เลยว่าผมคงต้องไปวิ่งรอบหมู่บ้านแล้วครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Sci-Fi Story แต่ก่อนจะจากกันไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับอนาคตของ Daredevil ใน MCU ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยครับ ผมพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นของทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย